ในการออกใบอนุโมทนาบัตรเนี่ยนะครับทำไมถึงมีชื่อวัดแล้วก็มูลนิธิด้วย เพราะว่าวัดกับมูลนิธิล้วนเป็นนิติบุคคลแยกกันต่างหากโดยหลักคืออย่างนั้น อันนี้คือกระเป๋าเดียวกัน พอกระเป๋าเดียวกันปั๊บเนี่ยจะแยกเงินยังไง ระหว่างเงินของวัดกับเงินของมูลนิธิครับไม่มีคนกล่าวโทษไม่มีปัญหา แต่พอมีดำเนินคดีปั๊บเนี่ยจะรู้เลยว่าหลายวัดในประเทศไทยที่ทำอย่างเงี้ยแล้วอยู่ในข่ายที่จะถูกดำเนินคดีด้วยครับ
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่บอกว่าวัดจะปิดตัวลงภายใน3 เดือนเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเราเป็นส่วนหนึ่งที่ได้
ช่วย
ร่วมทำบุญก็ได้ต่อลมหายใจของคนป่วยเจตนาเป็นแบบนั้น
คุณใช้วิธีการบริจาคยังไงฮะ
ก็จะใช้เป็นการบริจาคใส่กล่องแล้วก็เขียนจำนวนเงินถ้าอยากได้ใบอนุโมทนาบัตรให้เขียนที่อยู่เอาไว้แล้วเดี๋ยวเขาจะส่งกลับคืนมาให้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีแบบเหมือนเขาให้ใบเสร็จเอาไว้อะค่ะก็เกิดความไม่สบายใจว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่เราทำบุญผู้ป่วยได้รับไหมผู้ป่วยได้ใช้ไหมอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเอาใบอนุโมทนาบัตรเนี่ยให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบ
ที่จริงเนี่ยใบเสร็จรับเงินของวัดเนี่ยปกติเขาจะไม่ค่อยทำเขาจะออกเป็นใบอนุโมทนาบัตรเลย แต่ว่าน่าจะเป็นการรับเงินไว้เบื้องต้น ทีนี้มันมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็นข้อสงสัยว่าในการออกใบอนุโมทนาบัตรเนี่ยนะครับทำไมถึงมีชื่อวัดแล้วก็มูลนิธิด้วย เพราะว่าวัดกับมูลนิธิล้วนเป็นนิติบุคคลแยกกันต่างหากครับ
อุ้ยตาย
แล้วมูลนิธิเนี่ยจะต้องมีการแจ้งรายรับรายจ่ายแล้วก็ปิดงบการเงิน แล้วก็ส่งไปที่กรมสรรพากรแต่วัดเนี่ยไม่ต้องมีคำถามว่าเงินไปเข้าบัญชีใคร
ตอนที่โอนอะเราอะไม่ได้โอนไป2ชื่อนี้
คุณโอนเข้าอันไหน
อาทรค่ะ
แต่บิลที่คุณได้มาเนี่ยกลับเป็นมูลนิธิธรรมรักษ์และเป็นวัดพระบาทน้ำพุ
เท่าที่ดูในลักษณะการทำบัญชีเนี่ยก็คือลักษณะว่าโยงกันมั่วไปหมดครับคือแยกสัดส่วนไม่ออกว่าอะไรคือวัดอะไรคือมูลนิธิ
ทำไมวัดบริจาคมา 30 กว่าปี ไม่รู้ได้ไงว่าใบอนุโมทนาไม่ชอบด้วยกฎหมาย
มันเป็นเรื่องที่มันทับซ้อนกันอยู่มันเป็นเรื่องกฎหมายสงฆ์ผสมกฎหมายบ้านเมืองเพราะฉะนั้นวัดถ้าไม่ศึกษาแล้วไม่มีกรณีพิพาทเกิดขึ้นไม่มีคนกล่าวโทษไม่มีปัญหาแต่พอมีดำเนินคดีปั๊บเนี่ยจะรู้เลยว่าหลายวัดในประเทศไทยที่ทำอย่างเงี้ยแล้วอยู่ในข่ายที่จะถูกดำเนินคดีด้วยครับ
ผมขอดูใบอนุโมทนาบัตรที่หมอบีออกหน่อยสิซ้ายมือเนี่ยเป็นใบที่หมอบีเนี่ยเอาไปให้กับคนอื่นเขาขวามือเนี่ยเป็นใบที่วัดออกให้กับทางฝั่งของตัวคนที่ไปบริจาคมีแตกต่างกันอย่างเดียวคือขวามือเนี่ยมีคำว่ามูลนิธิซ้ายมือเนี่ยไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยตามหลักของข้อกฎหมายแล้ววัดก็คือวัดมูลนิธิคือมูลนิธิจะบอกว่าพระบาทน้ำพุแล้วเขียนมูลนิธิเนี่ยไม่ได้
พอกระเป๋าเดียวกันปั๊บเนี่ยจะแยกเงินยังไงระหว่างเงินของวัดกับเงินของมูลนิธิครับอย่าไปพูดถึงว่าเพื่อการใดเลยเพราะว่าเพื่อการใดมันก็ยิ่งผิดไปกันใหญ่เพราะว่าการออก ตามใบมูลตามวัตถุประสงค์ก็ต้องเพื่อการนั้นโดยเฉพาะ เพราะว่ามันเป็นไปตามเจตจำนงผู้บริจาคไม่งั้นผิดวัตถุประสงค์ครับเพราะนั้นก็ต้องไปพิสูจน์ว่าแท้ที่จริงแล้ววัตถุประสงค์ของมูลนิธินั้นนะครับทำเพื่อการใดแล้วเกี่ยวข้องกับวัดหรือไม่อย่างไรแล้วรับเงินของวัดเป็นกระเป๋าเดียวกันได้อย่างไรตรงนั้นเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็คณะสงฆ์โดยเฉพาะสำนักพุทธต้องเข้าไปตรวจสอบ
ก็ต้องไปดู